เอาละก็พูดกันไปแล้วก็ที่นี่อ่านจากSMS นะแล้วก็อธิบายไปทีละ ประเด็นทีละประเด็น นะ ก็สรุปอีกทีหนึ่งว่าศึกษาธรรมะพระพุทธเจ้านั้น ก็ เราจะ จับหัวใจของศาสนาได้ หัวใจของศาสนาพุทธนั้นอยู่ที่พระไตรปิฎกเล่ม10ข้อ60นี่แหละ นะพระไตรปิฎกเล่ม10ข้อ60นี้ สั้นๆนะที่บอกว่าทเวธัมมาทวเยนะเวทนายะเอกสโมสรณาภวันติ นี่แหละคือหัวใจศาสนาพุทธเลย นี่อาตมามั่นใจว่าอาตมาพูดไม่ผิดนะ คือจะต้องรู้จักสภาวะสอง เทวะนี่คือ เทวะ ถ้ารู้สภาวะสองและทำสภาวะสองให้เป็นหนึ่งได้ก็เป็นอเทวะ เพราะฉะนั้นในโลกนี่มีศาสนาอยู่สองศาสนาคือศาสนาเทวนิยมกับอเทวนิยม คุณรู้เทวะคุณทำอเทวะคุณก็รู้อเทวะทำอเทวะได้ คุณจบศาสนาในโลกเลยจบทั้งเทวนิยมจบทั้งอเทวนิยมเลย เห็นไหม สุดยอดอยู่ตรงนี้ แต่คนไม่เข้าใจหัวใจพุทธศาสนาเนี่ยหัวใจพุทธศาสนา จะบอกว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าอริยสัจสี่เป็นหัวใจพุทธศาสนา อริยสัจสี่ก็คือการอธิบายธรรมะสอง ในเวทนา ทุกสุขมันไม่ได้อยู่ที่อื่นได้เลย มันอยู่ในเวทนา ทุกสุขมันอยู่ในเวทนา เพราะจะจับอาการของทุกอาการของสุขให้ได้แล้วก็แยกตัวทุกข์ หรือสุขก็ตาม สุขมันก็เป็นหลง คบหากับไอ้กามกับพยาบาท หรือโมหะ อะไรโมหะมันก็สุขอะไรมันวุ่น มันหลงเลอะเลอะเทอะ แต่กามกับพยาบาทเนี่ยมันก็ไปคบกันกับไอ้ตัวเหตุปัจจัยเป็นกามกับพยาบาท ไปปรุงแต่งกันเป็นสมใจในกามมันก็เป็นสวรรค์สมใจในพยาบาทมันยังเป็นสวรรค์เลย แต่มันไปเชิงร้ายไอ้นี่ก็ร้ายไอ้กามนี่ก็ร้าย มันรู้จักจบหรอก มันก็มีสร้างแต่ปรุงแต่งสร้างขยายต่อไปให้มันหนักหนาสาหัส ดีไม่ดีซ้อนก็คือแย่งกามกัน มันก็มีอยู่แค่นั้นน่ะ ศาสนาพุทธเจ้าท่านย่นย่อมาถึงตัวสำคัญของจิตเนี่ย แล้วเวลาคนที่หมดกิเลสนี่นะของศาสนาพุทธนั้นไม่ใช่หมดกิเลสประเภทที่เรียกว่า มันไม่มีกิเลสเกิดในจิตจริงแต่ว่าไม่รู้โลก โลกเขาเป็นยังไงอะไรแต่ไม่รู้เรื่องไม่ใช่ ศาสนาพุทธเจ้ามีโลกวิทูรู้จักโลก รู้จักโลกแต่ละระดับด้วย แต่ละขั้นแต่ละแล้วก็อยู่กับเขาอย่างอนุโลมปฏิโลม กับ สังคมประเทศชาติจึงอยู่กันอย่าง ที่ในหลวงท่านตรัสว่าอลุ่มอล่วยกัน อยู่กันอย่างช่วยกันไปช่วยกันไป เท่าที่ทำได้ ถ้าเขาไม่ให้ช่วยเราก็ช่วยเขาไม่ได้หรอก ถ้าเขาให้ช่วยก็ช่วยอย่างที่เราอยู่เป็นอยู่เนี่ยใครจะให้ช่วยก็มา เราก็ช่วยกันไปเท่าที่ขนาดนั้นยังล้นมือเลยคนที่จะมาให้ช่วยยังล้นมือเลย บางคนที่ไม่ช่วยหรือคนที่ไม่ศรัทธาไม่ต้องไปช่วยเขาหรอก เขาก็ไปตามทางเขาที่ชอบที่ชอบของเขาทั้งนั้นน่ะ เราก็ทำเท่านี้ก็เหลือมือแล้วเกินที่จะทำแล้ว เราก็ทำประโยชน์ให้แก่โลกอาตมาก็ภูมิใจตัวเองนะว่าเกิดชาตินี้อาตมามาทำงานเพื่อที่จะ ให้คนพ้นทุกข์ให้คนมีสุขให้คนเป็นประโยชน์ให้คนไม่มีโทษไม่มีภัยต่อสังคม เนี่ยพยายามสร้างคนมาช่วยประเทศชาติช่วยโลก ช่วยประเทศชาติไม่ได้เป็นภาระของประเทศชาติ พวกเราไม่เป็นภาระประเทศชาติ ไม่ได้เป็นเรื่องก่อวุ่นก่อวาย ไม่ได้เป็นเรื่องที่เป็นหนักหนาสาเป็นตัวแย่งทางเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์อะไรก็โลกเขาก็ไม่มี ไปแย่งการเมืองตำแหน่งหน้าที่อะไรก็มีในสังคมก็ไปแย่งเขา มีแต่เสริมสร้างเสริมสิ่งที่ควรจะเสริมสร้างให้แก่เขาไม่ว่าจะเป็น อะไรทางด้านสังคมไม่ว่าจะอะไรไปเป็นทางด้านเศรษฐกิจ ทางด้านการเมืองก็เสริมสร้างเสริมให้เขา ก็ไปช่วยเขา แม้แต่ด้านการเมืองเราก็ไปช่วยเขาอยู่เนี่ย นะเท่าที่ควรจะช่วย อะไรที่มันบอกว่าก็มันอิสระเสรีภาพใช่ไหมเรามีสิทธิ์ที่จะทำ เราก็เห็นว่าอันนี้ควรเราก็ทำ ไม่ควรเราก็ทำอะไรของเราเยอะแยะไปเป็นประโยชน์ต่อประเทศเป็นประโยชน์ต่อสังคมอยู่แล้ว เราก็ทำของเราไป นะ เพราะศาสนาพุทธเจ้านั้นทั้งลดกิเลสความเห็นแก่ตัวเรื่องของส่วนตัว และทั้งเรียนรู้โลกที่จะ วิริยารัมภะ เป็นผู้ขยันหมั่นเพียรอยู่สร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์ให้แก่โลกได้อย่างเนี้ยอุดมสมบูรณ์ เราไม่ต้องไปสร้างอะไรที่มัน หนักหนาสาหัส เรื่องความรู้วิศวะก็มาใช้พอประมาณในที่นี้ ไม่ต้องไปสร้างปืนสร้างลูกระเบิดไปสร้าง อะไรที่ยิ่งใหญ่เกินการ จะใช้ทางด้านสร้างรถยนต์สร้างเครื่องวิ่งเครื่องใช้อะไรทำได้ก็ทำที่ในที่นี้ ถ้าทำไม่ได้ก็ทำเท่าที่ทำได้ เราก็ทำกันไป ในทางวิศวะในทางกสิกรรมโดยเฉพาะในทางกสิกรรมนี่เราเห็นว่าอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญของชีวิตแล้วเราก็เห็นว่าประเทศไทยเป็นประเทศกสิกรรม เราควรทำอันนี้ให้มาก ถ้าประเทศไทยเข้าใจจุดเด่นของตัวเอง พยายามมาระดมทำ กสิกรรมเนี่ยให้ดี ให้เป็นเลิศในโลกเลยเนี่ยโอ้โห อุตสาหกรรมหรืออะไรอื่นๆเป็นรองอยู่งั้นนะอันนี้เลยเป็นเด่นขึ้นมา โดยที่กสิกรของไทยลืมตาอ้าปากอยู่กินดี ทุกวันนี้นี่นะพวกอุตสาหกรรม ลืมตาอ้าปากอยู่นะ เพราะอุตสาหกรรมพวกที่ทำงานอุตสาหกรรมในประเทศไทยนี่ก็ยังฐานะดีกว่าชาว กสิกร เนี่ย มาทำให้กสิกรนี่ฐานะอยู่ดีกินดีอยู่กันใช้ ที่จะสำคัญที่สุดก็คือ สอนกสิกรอย่าไปรวย เพราะอะไรเพราะถ้ากสิกรไปอยากรวยเหมือนอุตสาหกรรมนั้นมันทำให้โลกเดือดร้อน นะเพราะอุตสาหกรรมมันขายแพงแล้วมันก็อยู่รอด แต่กสิกรรมนี่อย่าไปขายแพงแล้วอยู่รอดให้ได้ เช่นคุณสร้างข้าว ผลิตข้าว คุณจะขายข้าวราคาแพง ถ้ายิ่งผลิตข้าวแล้วขายราคาถูกได้มากเท่าไหร่นั่นแหละคือเจริญนั่นแหละคือประเสริฐ ทำให้ราคาข้าวถูกลง แล้วเราก็อยู่รอดนะนี่ต้องมีเงื่อนไข เราก็อยู่รอด ทำให้ราคาถูก ถ้าข้าวราคาแพงคนตายคือคนจน ถ้าข้าวราคาถูก ก็คนก็ อาตมาถึงบอกว่าข้าวไม่ใช่สินค้าที่มาค้ามาขายกันข้าวคือ สิ่งที่ต้องมาแบ่งกันกิน ไม่ใช่สินค้าจะมาค้ามาขายเอามาหาเงินหาทอง มาขูดมารีดคนอื่นไม่ใช่ นะ อันอื่นมันไม่สำคัญคุณมีแต่ข้าวคุณก็คนกินข้าวก็ไปรอดแล้ววิตามินอะไรมันครบพร้อมดีพอนอกนั้นก็กินพืชกินผักอะไรมันก็พอหาได้ นะมันไม่หนักไม่หนาอะไรแต่ข้าวมันอาหารหลัก นะ เป็น